สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ใครๆก็เข้าครัวค่ะ และวันนี้นะคะมาพร้อมกับโจทย์ที่ว่าจะทำผักยังไงเนี่ยให้มีความอร่อยแล้วก็มีรสชาติแตกต่างนะคะ หนึ่งในเมนูผักนะคะเป็นผักที่ราคาไม่แพงนะคะ รสชาติอร่อยค่ะซื้อง่ายค่ะ แล้วก็แต่ว่าทั่วไปคนก็จะเอามาผัดกับน้ำมันหอยธรรมดานะคะ วันนี้เราทำให้พิเศษหน่อยค่ะ ให้การผัดผักบุ้งเนี่ยนะคะ มีรสชาติเปรี้ยวหวานแล้วก็มีกลิ่นที่พิเศษออกไปนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะ คือผัดผักบุ้งเย็นตาโฟค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะ เริ่มจากผักบุ้งค่ะ อันนี้เป็นผักบุ้งจีนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเป็นผักบุ้งไทยมากกว่าก็เปลี่ยนเป็นผักบุ้งไทยนะคะ แต่สำหรับการผัดเนี่ย เอาผักบุ้งจีนมาผัดจะได้รสชาติและก็ตัวเนื้อผักที่อร่อยกว่านะคะ ส่วนต่อมาค่ะ เป็นส่วนของซอสเย็นตาโฟนะคะ เราจะทำซอสเย็นตาโฟสำหรับผัดเองนะคะ เริ่มจากใช้น้ำมันหอยฮ่องกงนะคะ ตัวนี้เป็นเต้าหู้ยี้แบบสีแดงนะคะ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้าสีแดงค่ะ ซอสถั่วเหลืองค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะ แล้วก็เราจะผัดด้วยกระเทียมไทยนะคะ สับละเอียดค่ะ อันนี้เชฟทิ้งเปลือกไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ากลิ่นกระเทียมไทยหอมที่เปลือกนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับผัดค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ สามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot ที วี เดี๋ยวเราไปเตรียมซอสทำ ผัดผักบุ้งเย็นตาโฟกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเตรียมซอสสำหรับผัดนะคะ เป็นขั้นตอนที่เราทำเตรียมไว้ก่อน เพื่อจะได้ไม่ลืมส่วนผสมตอนผัดนะคะ และเราต้องการใช้ไฟอย่างแรงแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดนะคะ เคล็ดลับคือการเตรียมซอสก่อนนั่นเองค่ะ เราเริ่มจาก พริกชี้ฟ้านะคะ เชฟทำการหั่นเพื่อทำให้เครื่องเขาปั่นสะดวกง่ายขึ้นนะคะ เราปั่นพริกก่อนค่ะ ถ้าที่บ้านคุณมีเด็กนะคะ ไม่อยากทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกก็ได้นะคะ ส่วนต่อมาค่ะ เราเอาเต้าเจี้ยวสีแดงนะคะเอ่อขอโทษค่ะ เป็นเต้าหู้ยี้สีแดงใส่ลงไปค่ะ ปั่นให้เข้ากับพริกนะคะ อ่า ตอนนี้ยังไม่ค่อยละเอียดนะคะ ปั่นเพิ่ม เราจะทำการใส่น้ำมันหอยลงไปอีกค่ะ การเพิ่มของเหลวลงไปในขณะที่เราปั่นพวกของแห้งนะคะ จะทำให้ของอ่าพวกของแห้งเนี่ยมัน ละเอียดมากขึ้นนะคะ ใส่ซอสถั่วเหลืองลงไปด้วยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ และปั่นให้ทุกอย่างละเอียดนะคะ โอเคค่ะ ลองดูนะคะ ก็จะเห็นเป็นอ่าเป็นเต้าหู้ยี้หยาบๆซ่อนอยู่ข้างในเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมชอบละเอียดกว่านี้ก็ปั่นจนละเอียดค่ะ แต่สำหรับเชฟพอแค่นี้ก่อนนะคะ ทิ้งให้เห็นเป็นร่องรอยเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการผัดผักบุ้งกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการผัดผักบุ้งกันนะคะ แล้วเราใช้เป็นกระทะแบบกระทะจีนนะคะ ก้นลึกๆหน่อย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยตัวกระทะมันจะบาง ทำให้เวลาร้อนเนี่ยร้อนจัดนะคะ แล้วเราต้องการผัดด้วยไฟร้อนจัดนะคะ พอกระทะร้อนแล้วค่ะ เราตั้งน้ำมันนะคะ ในกระทะ อ่า นี่เราไม่หรี่ไฟนะคะคุณผู้ชม เราจะใช้ไฟร้อนจัดอย่างนี้เลยค่ะ เอ่อ ไม่รู้ในกล้องน่าจะเห็นควันนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในสตูนะ จะเอาให้ควันลุกยิ่งกว่านี้อีกค่ะ <laughs> แต่ว่าเนื่องจากอยู่ในสตูดิโอเนาะ เอาประมาณนี้พอค่ะ เมื่อกระทะร้อนแล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ผัดแค่พอเหลืองนะคะ ตามด้วยผักบุ้งค่ะ เวลาคุณผู้ชมล้างผักบุ้งแล้วพยายามสะเด็ดน้ำให้แห้งนะคะ เพราะเราต้องการให้ผัดผักเรานะคะ มีน้ำน้อยที่สุดค่ะ ใส่ผักบุ้งแล้วค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ ด้วยซอสที่เราปั่นนะคะ ผัดทุกอย่างให้สุกเข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราปิดไฟนะคะ เดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ หลังจากสุกแล้วจัดลงจานหน้าตายังไง หลังจากผัดด้วยไฟแรงนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ผักบุ้งทั้งหมดก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการจัดจานลงเสิร์ฟกันค่ะ ผักบุ้งธรรมดานะคะคุณผู้ชมสามารถเอามาปรุงนอกจากรสชาติเย็นตาโฟเนี่ยค่ะทำเป็นขี้เมาทำเป็นกะเพราก็ได้นะคะ เปลี่ยนผักบุ้งธรรมดาผัดผัก ทำได้หลายรสชาติทีเดียวค่ะ นี่อ่าโอเค ก็อันนี้ถ้าหลายคนงงว่ารสชาติจะประมาณไหนนะคะ ก็ประมาณเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็เค็มๆมันๆค่ะ มีครบรสแล้วก็มีรสเผ็ดเล็กน้อยนะคะ จากพริกชี้ฟ้าค่ะ โรยกระเทียมเจียวเรียกแขกหน่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งเย็นตาโฟนะคะ ผัดผักบุ้งง่ายๆ แต่ทำให้ไม่ธรรมดาด้วยไอเดียและก็ฝีมือคุณเองค่ะสำหรับอัตราส่วนผสมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ FoodTravel ดอท ที วี ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ FoodTravel ดอท ที วี สวัสดีค่ะ